มือ
โอ้ยอย่าเล่นหลาย
ฮะ เอาเบิ้งให้แน่เบิ้งให้แน่มากรรมการมาเบิ้งให้แน่
อย่าเบิ่งไหน
ลาผู้เบิ้งเลยครับอย่าไป เอาไปไหน
สั่งเงินไผใส่มือซอยจับเมียเฝ้าเลย
ผมกับมูกันให้รางวัลหน่อยมันจะมีชนชัยได้จากไหนมูมันไม่ได้ไหน
ออก
เอา ตามกติกาให้นักกีฬายืนขึ้น โอ้ยคุณอ่ะมันใจว่าไง
เอาน้อง
โอเค
เอา
ย้ำเอามูเนี่ยย้ำเอามูเนี่ย
ยันมูต้องไปเฮ็ดใหม่เด้อเดี๋ยวเฮ็ดใหม่ก่อน
ฮะ โอ้ยแต่มันหัวพอ โอ้ย เอาแล้วมันห้าม
โอ้ยแบบนี้ก็ชนะแล้วเนาะ
เอากติกา เฮ้ย ไอ้ได้คุณนั่งเฮียอะไรนะ เอาไป ผู้ใดเอามือจับนั่นผู้ใดเอามือจับนั่นคือแพ้เลย
ครับสื่อมวลชนนะครับ สื่อมวลชนถ่ายรูปด้วย
เออให้ทุกคนกับถอดกระเบื้องก็ได้
ช่อง7สี ช่อง9ช่อง11
เอา
อีหยังประกันมาอยู่ได้แท้
เอาพร้อมกติกา
ยาว
นี่นะ
หมดเวลา